น้องน่ารักมากเลย โอ้ยแต่น้องน่าสงสารน่ะดูเล็บน้องดิ เนี่ย โอ้โห น้องเดินน่ะมันเจ็บเท้าเวลามันเดินปะ เล็บมันจะกระดกขึ้นมาเดี๋ยวเล็บจะผิดรูปผิดลานะ คุณแม่เห็นเล็บน้องแบบนี้คุณแม่ต้องไปพบ ช่างเลย ให้คุณช่างเขาตัดให้หรือตัดเองก็ได้ แต่อย่าให้โดนเลือดเห็นปะ ปลายเล็บมันจะมีอะไรแดงๆตรงเนี้ย ตรงนั้นเป็นจากกระดูกน้องกล้องมาซูม เนี่ยเห็นปะ แดงๆเนี่ยเราก็ตัดให้เลยขึ้นมาสัก2 มิล เนี่ยมันก็จะตัดช่วงเนี้ยเห็นปะเห็นปลายเล็บผมปะอ่ะเลยจากตรงเนี้ยตัดมาได้หมดเลย แต่ถ้าตัดลึกเกินโดนตรงเนี้ยแดงๆเนี่ย น้องก็จะไม่ยอมแล้วคราวนี้ เลือดจะออกแน่นอน เนี่ยเวลาน้องยืนเห็นปะสังเกตปะเห็นปะ เล็บมันจะเฟดไปเฟดมาแล้วน้องจะเจ็บมาก ดีนะคุณแม่เขาพามาอาบน้ำเราเห็นพอดี เห็นพอดีก็จะต้องตัด ประมาณนี้ โอเค